ไม่ได้
เลยโรตีอย่างนั้นเหรอ
ก็ที่บางเกาไข่ชอบใช้กัน
นี่แหละเฮียเนยกับกากไอ้สัส
อันเนี้ยเหรอ
อีกยี่ห้อหนึ่งเท่าไหร่นะสองร้อยกรัมร้อยสิบบาทไอ้เฮียนี่หนึ่งกิโลร้อยห้าสิบ
อ๋อ
ไม่รู้มันต่าง
อ๋อก็อันนี้ก็ดีนะ
อ่าใส่ตามสูตรนะ
เออดู อ้าวกูทำสองที่
ก็เอามาอุ่น
ทำอะไร
ทำไมมันวางจานได้
ต้องหาไหนวะ
จริงไม่ต้องอะไรเยอะหรอกเว้ยมันก็ไม่ได้ทำเฮียอะไร
เหี้ยไปก็ได้วะไปไหม
กูต้องขี่หรือไม่ขี่
ไอ้เหี้ย
ขี่มึงเดิน
รอพวกมันมา
ไอ้สองตัวนั้นก็ชวนกันไปขี่กันเฉยเลยไอ้เหี้ย
รอมัน
กูจะ
คุกกี้มึงเดินโอเคไหม
กูไม่ได้เอากุญแจมาจะล็อก
ออกซ้าย
<laughs>
ไป
แต่ทำแป้งให้ละเอียด ประสบการณ์
แต่มันเย็นปะวะมันเลยไม่ไม่ไม่เข้ากันเนี่ยไข่แม่งบอกว่าใช้อุณหภูมิห้องกูเพิ่งเอาจากตู้เย็นเมื่อกี้นี้
มนุษย์ทำเริ่มปั่นไฟอ่ะ เฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่โหยแล้ว
โอ้ ไม่นะ เดินนิดเดียว
ไม่เป็นไรหรอกหกนิดหน่อย
เออนี้แม่บ้านเก็บฟันนะ
อืมเดี๋ยว
อืม เนี่ยหวานหวานมันมัน
มันหวานมันมัน
ปนกันไป
เอาไปแช็คมันหล่นไหม
มันใช่
เดี๋ยวมันติดไฟ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จะเอาจริงเหรอ เปิดอะไรให้เหี้ยเดี๋ยวมันก็ให้ตอนเนยละลาย
เนยไหมนะ ไม่หิวใช่ไหมหิว
เดี๋ยวก็เป็นแบบไอไอวานิลาหรอก
ทำไมอ่ะ
น้ำเบาผสมน้ำตาลไอ้เหี้ย
ไม่ก็ไก่แล้วนะ
เหมือนที่บ้านไหม
อ๋อยังไม่เหมือนเนี่ย
คล้ายๆอยู่
คล้ายๆแล้วอ่ะ
เขาบอกว่ามันต้องเป็นเนื้อเดียวกัน
เนี่ยเริ่มละใกล้ละรอมัน
แต่มันต้องตีกันด้วยนะ
รอมันอุ่นขึ้นอีกนิดนึง
แม่งแม่งเริ่มเหมือนพวกเด็กแล้ว
ไอ้สัส
พูดทำไมเนี่ย
ไอ้
แต่ก็แดกไม่เบาหรอก
ไอ้เหี้ยตัวหนึ่งบอกน้ำเบ้าตัวมึงบอกอ้วกเด็ก
ไม่
นี่กูกำลังจะแดกอะไรเข้าไปเนี่ยไอ้สัตว์
คนก่อนมั้ง
นี่หวานหวานมันมันปนกันไปอร่อยดี
สุกสุก
แป้งเยอะขนาดนี้
อันนี้คืออะไรอ๋อที่รอง
เออเขาบอกร้อยยี่อ่ะกูก็ช่างร้อยยี่
ร้อยยี่
แป้งมันเยอะขนาดนี้เลย
อันนี้คือที่รองอบ อันนี้คือ ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตชิพ
ช็อกโกแลต
กินเลยไงกินเลย
กินได้เหรอ
กินได้ช็อกโกแลต
กินได้
ของผมไม่ใช่เหรอ
เอาก็กินได้มันก็แค่ขมไง
ถ้าทำไมนั้นมันเนียนอย่างวะไอ้เหี้ย น่าจะหนามาก
หืม
สักวันไอ้เหี้ย
ก็ไม่รู้แดกได้ก็อร่อย
ไม่รู้แต่เนยไม่แต่เนยมันไม่ใช่แป้งมันมันแข็งสิ
ลองเอาช้อนเขี่ยดูส้อมเขี่ย
เที่ย ร่างกายเป็นเหมือนมันฝรั่งเลย
แล้วเราอ่ะ
เออ
ขี้
มันบดไงไอ้เหี้ยมันคือมันบดเว้ยมึงดูดิ
<laughs>
ก็เปลี่ยนอยู่นะ
เชี่ย
คล้ายๆนะ
เฮ้ยเหมือนแล้วเชี่ยแม่งแค่ ขี้
ไอ้ไอ้เหี้ยกูไม่อยากได้คุกกี้กลมๆอ่ะ
มึงอยากได้ไหม
<laughs>
รูปข่วยไอ้เหี้ย
เออเอาคุกกี้เป็นรูปควายอันหนึ่งดิ
ก็ แล้วใส่
คนที่พูดว่าไม่เคยรู้จริงหรอไอ้เหี้ย
อ้าวไอ้สัตว์
แล้วใครพูดไว้
พี่เฟรม
จริง เอาเลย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 
กูไม่เชื่อ
อ่ะแล้วแต่
กูไม่ กูไม่เชื่อหรอก
ใช้ช้อนตักไปแล้วก็แบบไปวางให้มันแล้วก็กดกดให้มันเป็นแผ่นอ่ะ
เอ้ย
เลยเลย
ไอ้ไอ้ไปดิใครจะกดอ่ะ
อ่ะกูวางให้
เดี๋ยวกูไอ้นี่
กูว่าตั้งใจกดนะ
ใครกด
แล้วมีซื้อถุงมือเลยดีกว่า
ไม่ต้องหรอก รังเกียจกันเหรอ
เอ้าเชี่ย
จริงนะถ้างั้นแต่กูขอลงไข่ไป
โอ้โหเชี่ย
<laughs>
เพิ่งล้างมือมาแล้วมึงยังกดไข่ลงเชี่ย
ใหญ่ไหม
ล้างมือมาแล้วมาล้วงไข่อีกรอบหนึ่งไอ้เหี้ย
ใหญ่ๆหน่อยก็ได้
มึงสภาพไปเหี้ยมึงทำคุกกี้ไว้ให้เพื่อนที่มอแดกมึงก็เปิดคลิปเสียงอันนี้ไปด้วย
เพื่อนไม่รู้หรอกไอ้เหี้ย
มึงเอาถุงอันใหม่เลย
ไม่เปิดคลิปเสียงให้เพื่อนฟังตอนแดกอะ
อันนั้นมัน
โคตรเหี้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้มึงเอามือทาน้ำมันอย่าง
เออ
คนจะกดอ่ะ
ยัง
ตามมันก่อน
ไปทาก่อน
ไหนน้ำมันวะ
นู่น
นู่นน้ำมันพืชอยู่นู่นอ่ะ
กูให้มาสามขวดเลยกูทาอาบเลย
<laughs>
ต้องสวบอยู่
กูไม่ได้เอาไฟแช็กมาป่ะเดี๋ยวจุดใส่มือไอ้เกิด
โกไรเดอร์
ตรงนี้นะ
คือกูเห็นน้ำตาลกูนึกถึงน้ำฟอดไอ้เหี้ย
เยอะไปคำใหญ่ไปเปล่า
อร่อยอร่อยอะ
เอาคำเล็กๆพอ
ไม่ใหญ่หรอกเนี่ย
อืม
แล้วมึงเอาคุกกี้แล้วมึงโรยน้ำตาลลงอบเป็นไงวะจะไหม้ปะ
ไม่ดิรอเหี้ยอะไรอ่ะ
มามา
กดมัน
เอาไปสิ กูต้องปั้นเป็นก้อนก่อน
เหี้ยเอ้ยแดกเลย
กดให้มันเป็นกลมๆอ่ะ
กดให้มันเป็นแบบ
อ๋อ
มึงเอาโต๊ะที่
<laughs>
ได้มันได้หมดแหละ
มือเอ้ยนี่ได้ได้อยู่ได้อยู่
ได้ได้
เดี๋ยวว่ะ
เออ
สวยนะ
แล้วก็เอาอีก
ชิ้น
จานหนึ่งมันได้สักกี่ชิ้นมาวางวางดีๆดิ
สักสี่ห้าชิ้นเลย
ชิ้นมันต้องหนามาไหนวะไอ้เหี้ย
สักหกชิ้นอะเต็มที่
ไม่รู้
แต่ห่างห่างห่างกันหน่อยนะ
ไม่ต้องเบียดกันมากหรอก
แต่กูรู้สึกว่าชิ้นมันโคตรใหญ่เลยเหี้ย
เว้ยมันเพราะมัน มันมันจะขยายตอนมึงอบอ่ะ
ชิ้นมันใหญ่ไป
อ๋อ
เอาหน่อย
เราชิ้นเล็ก
คุกกี้ยักษ์ไง
ไม่เดี๋ยว
ชิ้นใหญ่เดี๋ยวขายไม่ออก
ไม่กูกลัวมันจะไปชนกันเว้ย
<laughs>
ขายไม่ออก
ไม่เดี๋ยวมันจะไปชนกันถ้ามึงวางใกล้เกินไปอ่ะ
ไม่ไม่ ไม่คิดมากไว้สองนาทีก็รู้แล้วเป็นยังไง
มันตบปากให้มัน
นั่งลุ้นกันในเหี้ยหน้าไมโครเวฟอะ
แค่สองนาทีก็รู้แล้วเป็นยังไงเหี้ย
ได้ก้อนหนึ่งนะ ได้ไปเนี่ย
เวฟไฟเจ็ดร้อยวัตต์นี่เราทำอะไรวะเขา
ได้อยู่
ได้ก้อนหนึ่ง
บอกแรงกระปุก น่าจะนี้
ไอสัตว์มา <laughs> ไอ้เหี้ยมายืนข้างหน้า
ส่งล้างมือแล้วเหรอ
ล้างแล้ว
เตาแล้วบอกหอมหอม
มึงรู้นี่คือน้ำเมาน้ำบวช
เราแต่งเราแต่งกลิ่น
โคตรไอ้เหี้ย
แต่เราลงผิดไหมเราแต่งกลิ่น ขายออกขายเลย
กายกินน้ำว่าวมึงเป็นวานิลา
กลิ่นหอมไม่ใช่แบบ
เขาบอกเขาขาว
ว่า
เนี่ยถ้าน้องว่ามึงกินอย่างนั้นจริงผู้หญิงชอบแล้วมั้ง
ที่แบบว่าต้องเอาไปตากข้างหน้า
ไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวลองลองรอก่อน
เกี่ยวอ่ะ
ไม่รู้อะก็แบบให้ลมมันพัด
ว่ามันจะกรอบ
เฮ้ยกูกินได้
ลองรอสักแป๊บหนึ่งแล้วก็ผ่ามาดู
เอาลองเปล่าละ
ต้อง
เออพัดลมดีกว่าไหม
ลองเบอร์หนึ่ง
หอมหอม
กินหอมดีว่ะ
อืมหอม
หอมจริง
เซ็กชวล
เหมือนความรู้สึกตอนนี้เหมือนแพนเค้กมากกว่าแบบแป้งนุ่มๆ
เออ
รอบหน้าทำไฮไหม
อ่าไม่นุ่มจริง
ทำไฮ
เริ่มแล้วไอ้เหี้ยเริ่มซนแล้ว
นี่แดกก่อนแดกแดก
ไม่ต้องรอรอผ่าออกมาดูเว้ยเขาบอกว่าถ้าใช้ไมโครเวฟมันจะสุกจากข้างใน
อ่า
แล้วข้างนอกมันจะสีไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่
ถึงข้างในป่ามาไอ้ไม่เป็นสุกมันก้อน
ไม่รู้ว่าอะไร
วูบลีนวูบลีน
กูว่ามันน่าจะได้นะลองผ่าดูดิ
ทีนี้ได้ได้อยู่แข็งแข็งอะไร
อ่ะ โอ้ เฮ้ย
เยี่ยมใหม่ไม่ไม่ไม่ แต่ก็ได้แหละมั้ง
ตุ๊ก
มันสุกนะเว้ย
อืม
แต่ว่าเหมือนว่าข้างล่างจะแบบไหม้นิดนึง
หักดิ
กรอบนะแต่ว่าไหม้
ไม่อ่ะ
ต้องลดเวลาอ่ะ
น่าจะต้องลดเวลา
เออ
อ่ะกินนี้ให้หน่อย
อืม ไม่ล่างดิบบน
อืม
อร่อย
อืม
แต่กินไม่แรงไป
เหมือน
จะกินไหมเออต้องลดเวลาว่ะกูว่า
หน่อย
อืมร้อน
เหมือนอยู่
กลับด้านกันได้
นี่ไงเหี้ย
เอาเงี้ยมึง
มึงก็ลองได้ไหมล่ะมึงมึงมึงลองมึงลองเบามึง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 ลองเบาไฟแล้วก็เพิ่มเวลา
มึงตักมาวางงี้แล้วให้กายมันปั้นเอง
ตั้งไว้ไกลควยมั้ย
<laughs>
โอ้โห
มึง
ก็
ไม่รู้ว่า
ปั้นดี
เออว่ะเบาไฟก็ได้นะ
ไฟมันก็ต้องแรง ยี่หอมดูเบามากเลยนะ
แล้วก็เพิ่มเวลา ก็เบาไงแต่ก็แบบไอ้นี่ไง
ค่อยๆดูเหรอ ไม่ก็ค่อยๆเปิดมาดูไหมหรือ
ก็
ก็ได้
ไอ้เหี้ยแล้วมึงปั้นสกกลางเลยสัตว์
ก็แทนที่แบบว่ามึงไฟแรงแล้วมันสุกแค่ด้านเดียวคือแต่อีกด้านนึงก็ไหม้
ใหญ่ๆหน่อยก็ได้แบบแบบทั้งทั้งหมดเนี่ยไปเลยแบบอันเดียวใหญ่ๆเออ
อ๋อมึงว่าอันเดียวเหรอ
ก็
แล้วแบบมึงปล่อยให้แบบสุกไปทีละน้อยจะดีกว่า
ไปใหญ่เกิน
อืมเริ่มแล้วไอ้เหี้ยเพราะ
เอาเอาเท่าของมึงอ่ะ
<laughs>
เฮ้ยยา
ได้แค่นี้เหรอได้แค่นี้เหรอ
โอ้โห
ได้แค่ยาวอ่ะ
มึงได้แค่นี้เหรอ
ได้ยาว
<laughs>
ไข่
ไหนคือไข่วะไอ้เหี้ย
แล้วไหนขนน่ะ
แม่งมันเป็นลูก
ไม่ต้องคนด้วยอ่ะ
เฮ้ยขนอะ
<laughs>
เฮ้ยข้างบนมันมันแหลมไปร้าน
เฮ้ยแต่ขนอะอย่าใช้ของจริง ขนอย่าใช้
ผ่านให้สวยๆดิผ่านให้สวย
เออมึงทำให้มันเรียบๆสวยๆดิ
เฮ้ยเหี้ย
ๆเออ
ใจเย็นนะพี่ชาย
ส่งไม่ใช่จะกัน
โอ
ไว้มาเอาเลย
้
ไม่พอแล้ว
โอ้
มันคืออะไรเนี่ย
นั่นดิควยก็ไม่ใช่มันคือเหี้ยอะไรเนี่ย
ไข่ เท่ากันน่ะ ไข่เท่ากัน
เหมือนตัวทีเลยสัตว์
เออเหมือนตัวที
โรย
รู้แล้วรู้ต้องฝั่งไหนมันขัดมันขัดหัวมันขัดหัวมันขัดหัวคุยอะ
ช็อกโกแลตอะ ไอ้เหี้ยพอแล้ว
ทำบี้ให้มันบางๆ
พอแล้ว
เออ
บีเป็นไหมไม่เป็น เฮ้ยสุดยอดเลยกาย
โรยช็อกโกแลตโรยหน้าไป
เออ
เหี้ยต้องโรยเหรอ
โรยโรยโรย
โอ้ยนี่ก็เยอะแล้วนะแค่ข้างในอ่ะ
เดี๋ยว
เหี้ยนี่จะรอดดิบแล้ว
ไอ้เหี้ยไอ้พวกเด็กเหี้ยล่อโรตีดิบเนี่ยเริ่มจากมึงนี่แหละ
เสร็จยัง
หอม หอมจริง
กูว่ามันไม่เหมือนน่ะ
ไม่เป็นไรอ่ะ มันเหมือนตัวทีอ่ะ
มันตัวทีอ่ะ
แล้วควยมันแค่นี้เหรอ
ไข่ใหญ่ซะเปล่า
แล้วควยมันแค่นี้เหรอ
ก็จานมันมีแค่นี้
โอ้
แล้วใครกำหนดอะว่าต้องปั้นแค่ในจาน
เอ้ยยังมีขอบอยู่อ่ะปั้นปั้นเพิ่มเป็นวงกลมมี
โอ้ยโอ้ย
กินหลายชิ้นนี่
เออ
เออ
มึงไม่เผื่อเหรอรอบนี้เฟลเลยเหรอ
ไม่
อ้าวพูดเองนะ
เราเก่งอยู่แล้วนะโอ้ชายฉกรรจ์นะ
เมื่อกี้ก็ยังแดกได้เลย
เออแค่ไม่นิดนึงเราต้องปรับแก้นิดนึง
กายไปวงกลมดิเพื่อน
อืม เราก็ปรับตัวให้ รู้สึกว่าของใหม่เนี่ยอร่อย
อืม ก็คือไม่มีจะแดก
<laughs>
ไปอย่างนั้นแหละ
น้ำมันไม่ติดมือแล้วอ่ะน้ำมันไปหมดแล้ว
อืมยังติดอยู่
ติดอยู่ที่ขอบนิ้วเนี่ยซอกนิ้วเนี่ยไอ้เหี้ย
ทำไมไม่ทาปากเลยวะ
มึงก็ใช้ซอกนิ้วดิ
เอียงอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไป
อืมตรงหัวมันเล็กไปอ่ะ
เฮ้ย
โรยย่างโรยย่าง
เพิ่มหัวให้มันได้ไอ้เหี้ย
<laughs>
พอแล้วไอ้เหี้ยในหัวใหญ่ ชอบหัวใหญ่ได้ใส่ให้
อืม
ไอ้กายมันไม่สู้มันหนาจัดไอ้เหี้ย
เออนะ
อืม
อืม
เป็นแบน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 
เคยเรียนอบปะเนี่ยโอ้โห
เออ
เป็นแบน
เหล็กอ่ะ
อืม
ไม่ได้เรียนไงไอ้เหี้ย
เออกูไม่ได้เรียน
<laughs>
หรือว่าเราต้องชุบวะ ชุบแข่งคุกคุกกี้หน่อยไหม
ชุบแข็ง
ชุบแข็ง
เปิดประตูกูหน่อยคนนึง
เดี๋ยวแม่ลำบากอีก
<laughs>
สองจุดห้ากรัม
อ่าตวงซะ
ยังหาไม่เจอ
ผงฟูอยู่โน่น
ว่า
หาไม่เจอ
แอบพูดดิ
ถ้าใส่เยอะมันจะฟูเยอะเปล่าวะ
เฮ้ยเอฟเอ็มลืมเลย
ลืมอะไร
แต่เยอะก็อร่อยดิ
กูได้กี่แล้วนะ
หมายถึงกินคุกกี้
ไม่อ่ะ
<laughs>
ไม่
เท่าไหร่นะ
มึงคิดว่ามันดียังอ่ะถ้าดีก็ดึงออกมาดูอ่ะ
สองจุดห้า
น้ำตาลเยอะกว่านี้หน่อยก็ได้
สี่สิบแล้ว
ไม่รู้อ่ะ
คุกกี้มันจะได้
เดี๋ยวหวาน
ฮะ
หวานนิดนึง
ไม่รู้อ่ะ กำลังเริ่มดี
เหี้ยใช้จมูกเช็คว่าดีหรือยัง
อร่อย
หอม
เรียกว่าไม่ว่ะ
ไม่ต้องกลัวหรอกทุกอย่างล้วนมีความเสี่ยง
ที่เราดับไปกันไปไร
เอามาเอา
ไม่ว่าจะเป็นการเสี่ยงแดกไม่ได้ หรืออะไรก็ตามที
โอ้เกินที่ไหนอ่ะ
เกินนิดเดียว
ไม่เป็นไรหรอกหยวนหยวนไหมไหม
ไอ้กายอยากได้รูปไร
ทอแลน
ไม่เอาหีนะไม่เอาคนด้วย
<laughs>
ยิ้มเหี้ยเขาจะรูปอะไร เดี๋ยวไม่งั้นกูเอาแผนที่ประเทศไทยนะเร็ว
อาดระดับสิบ
ร้อยยี่เท่าไหร่
ไอ้เหี้ยนี่ก็นั่งเกา
มึงไม่ช่างล่ะ
นั่นสิ
<laughs>
เอาว่า
แล้วมึงจะรู้เหรอว่าถ้วยมันหนักเท่าไหร่
กู กูก็ยืนให้มึงอยู่
แต่แต่มันน้อยกว่านี้ป่ะตอนแรก
ไม่มันเยอะกว่านี้
เอางี้ เอามาใส่จานก่อน เอาเลยเอามาใส่จาน
มึงหา มึงหาจานใหม่แล้วมึงวางแล้วมึงค่อยชั่ง
อันนี้ใส่จานนี้ใส่จานนี้
ไอ้สัตว์เอ้ย
เอาเอาเอาที่มันวางบนนี้แล้วมึงมองเห็นน่ะ
นี่นี่จานนี้จาน
ไอ้เหี้ย
แป้ง นี่ไข่ถ้าใส่ซีทีมันพอดีอย่างงี้ มันไม่แตก
เอ้า
โอ้ไม่ตวงไม่ตวงด้วยเน้นกินอย่างเดียวตอนนี้
มันต่างกันยังไง
เริ่มเสียละเริ่มเสียละ
เริ่ม
เริ่มจากการอะไร
เริ่ม
ต่อไปไอ้เหี้ยมั่วสูตรเลย
เฮ้ยไม่มั่วไม่มั่วนี่เขาจำนานแล้วเขาผ่านมาแล้ว
เออคนเราพลาดมาแล้วก็ต้องพัฒนา
พัฒนาขึ้นหรือลงไง เอ๊ะ
อุ้ย
เฮ้ยยังไงกูแต่ง
ไม่สู้
โอ้ขอแบบ
สุกโอ้โหแล้วภาพมึงแดกกันเนี่ย
อุ้ย
แล้วนึงแล้วนึงมึงเอาไอ้ผ้ากูก่อนเดี๋ยวผ้ากูเลอะ
อันนี้อร่อยค่ะ
เอามาเอามา
ไอ้เหี้ยแล้วคือภาพมึงอะคือแบบลุมกันแดกไปทาง
ว่าต้องใช้ หม้ออบอ่ะ
อันนี้อร่อยจริงประกอบเลยด้วย
อืม กรอบๆเลย
ตอนแรกมึงบอกกูก็เสียวๆอยู่
เอ้ยไม่แล้วอันนี้เท่าไหร่แบบสุดป่ะสิบนาทีหรือว่าก่อน
สิบเกือบสิบนาที
อืมอันนี้อร่อย
โอ้ข้างล่างนิ่ม
ประมาณเก้าครึ่ง
ได้เลย
อืมอันนี้จะได้
งั้นก็จำเวลาไว้แล้วเดี๋ยวไปใช้หม้ออบเลย
อันนี้ได้โรยหน้าป่ะไอ้เบ้ไอ้เบ้อันนี้ได้โรยหน้าป่ะ
เอาเฮียอะไรนี่มา
ๆไม่อร่อย
ถ้าโรยน่าจะอร่อยกว่านี้
ไอ้สัส
ต้องรอดไหมต้องรอดไหมต้อง
ร่อนร่อน
ร่อนเอลโชว์สิ
ร่อน อย่าเพิ่ง
ไอ้สัส
แป๊บนึงนะมันหายไปเนี่ย
ถ่าย <laughs> ได้อีกหนึ่ง
มันไม่ล่าหรอก ไม่ใช่หัวนกออสเตรเลียไม่ล่า
มากเลย
เฮ้ยทำไมคอนเทนต์ก่อน
คอนเทนต์
เคลียร์มาแล้วว่ะเคลียร์แบบ เคลียร์แบบเห็นว่าเนื้อเข้านี่คือจัดเลย
อืม
เหี้ย
เริ่มแล้วไอ้สัตว์เริ่มไม่สนใจอะไรแล้ว
เหี้ยเหี้ย
เรียบร้อยต่อไปไม่ต้องใช้ตะแกรงร่อนแล้วไอ้เหี้ยล่อเลย
เดี๋ยวกูเป่าเอา
<laughs>
เปล่าทีมันผงละเอียด มันคืออะไรนะล่ะ
แต่แม่งก็ละเอียดจริง
มันคืออะไร
มันคือแป้ง
เออ
<laughs> ทำไมมันแป้งอย่างไงไอ้เหี้ยตอนนี้พวกกูเมากันทั้งห้องแล้ว นู่น กูเป็นสไปเดอร์แมนในเย็ดเสาอย่างเงี้ย เหมือนคนโลกก๋วยเตี๋ยวเลยเนี่ยตอนใช้ตะแกรง
มีใครมีบัตรป่ะ
บาท
เดี๋ยวเอาของ
<laughs>
ไม่ดีไม่ดีไม่ดีชูทางจมูก ช่วยทำ
ไม่ทำไมมันเป็นอย่างนั้น
นมเปรี้ยวถอดสูตรเด็กต้องจับให้ขาดตรงไหนน่ะ
ไอ้เหี้ยนี่ยังยังยิ้มออกเพราะยังไม่เคยแดก มึงลองเป็นพวกกูดิไอ้เหี้ยยิ้มไม่
この夏は充実するのもっと。